แล้วความมหัศจรรย์ของมันก็คือเจาะลึกไปอีกว่า ผมก็เคยเห็นหมอที่ออกรายการทีวีเขาตัดสายดือเด็กรกเด็กด้วยกรรไกรสมัยใหม่ใช่ไหมสแตนเลสอย่างดีป่ะ ตัดเนี่ยเชื่อป่ะ
ก็ยังจะ
รกเด็กมันขนาดนี้ ประมาณ 5-6 ทีนะ รกเด็กมันก็จะปิ้นไปปิ้นมาปิ้นไปปิ้นมา กระทั่งที่มีอันนั้นเป็นมีดคมอย่างดีสแตนเลสอย่างดีนะ แต่มีดโกนสมัยใหม่เท่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกแล้วเขาตัดทีเดียวนะ ชิปเดียวนะ พอทีนี้พองานวิจัยของอาจารย์สาครออกมาเลยมาปุ๊บอ๋อเขาก็มาวิเคราะห์ดูว่า อนูของไม้ไผ่เนี่ย มันเหมือนมันเป็นแค่มันเป็นรูพรุน มันถ้าเปรียบเทียบยังไงเหมือนกริด มีดอ่ะ
ครับ
สังเกตคนเหลาทำมีดโกนช่างมีดโกนใช่ไหมเขาจะต้องเหลาไปเหลามาเหลาไปเพื่อให้ผิวของมีดโกนอ่ะ
แล้วมา
มันเหมือนกริดเหมือนแม่ค้าใน
ตลาด
ตลาดเวลาหั่นหมูใช่ป่ะเขาก็ต้องเฉือนมีดไปมีดมาไป แต่ไม้ไผ่เนี่ย มันทำปุ๊บมันคมมันเอง เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ผมเอามาทำอ่ะ ที่เอามาทำใยขัดหน้านวดหน้าเนี่ย มันก็มีความเป็นเรียกว่าเป็นรูพรุนเป็น texture หยาบๆของมันโดยอัตโนมัติ แต่มันอ่อนนุ่ม
ครับ
ในขณะที่มันอ่อนนุ่มเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันตรงนั้นเนี่ย ไม่ต้องมันเหมือนโลหะถ้าโลหะเนี่ยถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้แบบมีดใช่ป่ะ
ไม่รับคม
ใช่มันก็จะไม่คมนะ
ครับ
มันก็ว่ามีดหมอทำไมมีดไม้ไผ่คมกว่ามีดสแตนเลสของมีดตัดกรรไกรรกเด็ก อันนี้คือ เหมือนเป็นความมหัศจรรย์ของ material ของเนื้อไผ่ของเขาอะที่ผมแบบ มันเรียกว่าค้นพบโดยบังเอิญ ก็จากจุดเล็กๆนี่เนี่ยผมก็เลยว่ามันมีแรงบันดาลใจที่ให้ทำธุรกิจต่อมาถึงวันนี้ ย้อนแล้วว่ามันก็ คิดย้อนกลับไปผมก็ว่าโอ้โหแบบ
เรามา
น่ากลัวเหมือนกัน
<chuckles>
คือมันแบบจุดขายมันมีนิดเดียวมัน point มันนิดเดียวเนี่ยแต่ในทางธุรกิจเนี่ยจริงๆมันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมหาศาล แต่เราก็ทำไปลองผิดลองถูกไปลองตลาดไปอะไรไปมันก็เลยแบบ มาถึงวันนี้ก็เกือบ10 ปีละยายไผ่
จากค้นพบ ตัวความมหัศจรรย์ของใยไผ่แล้วแล้วก็มีการ เหมือนคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วแล้วตอนนี้มีการจับไม้จับมือร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างอะครับ
เกี่ยวเรื่องการตลาดก็เอาเรื่องการผลิตก่อน
ครับ
การผลิตก็มีอาจารย์จากราชมงคลฮะอาจารย์ สาครชนสาครก็อาจารย์กิติยาโพล่าม
ครับ
ก็มาช่วยทำงานวิจัย คือให้เพราะแนวคิดเราเหมือนกับว่าเราเป็นคนเหมือนชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
ครับ
ยังตอบโจทย์ คือเราทุกอย่างก็มันไม่มีการชั่งตวงวัดไง ทำอะไรก็กะกะขนาดนี้รู้สึกขนาดนี้แต่ถ้าอาจารย์เขามาเขาทำเป็นวิทยาศาสตร์ให้ต้องใช้เวลานี้ ขนาดนี้น้ำหนักเท่านี้อะไรเงี้ยมันทุกอย่างในกระบวนการวิจัยเนี่ยมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เขาก็มาช่วยทำให้แล้วก็ มาคิดพัฒนาให้เป็นไปในเชิงอุตสาหกรรม
ครับ
มันก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่สามารถทำได้จำนวนเยอะขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้น
เราก็มีการพูดคุยต่อนะคะต่อยอดในเรื่องของ คุยไปคุยมาคุณปรีชาเขาบอกว่าลูกค้ามีการต่อว่าในเรื่องของการหลุด ของเส้นใยนะคะการคงรูปปกติเขา ลักษณะทำเป็นก้อนก้อนเขาก็ทุบเอาไว้นะคะแล้วก็เอาลูกไม้ริบบิ้นมา เย็บ ประกบเอาไว้ธรรมดานะคะใช้ประมาณ2เดือนลักษณะของก้อนใยไผ่ขัดผิวกายก็จะเสียรูปทรงไปนะคะก็มีการหลุดลุ่ยของเส้นใย นะคะใช้เพียง2เดือน ในด้วยเหตุผลอันนี้นะคะ จึงกลายมาเป็นความสำคัญและก็ เป็นปัญหาในเรื่องของคุณปรีชานะคะก็เลยคิดค้นงานวิจัยว่าทำอย่างไรที่จะให้ ก้อนผลิตภัณฑ์ใยไผ่ขัดผิวกายเนี่ยค่ะมีความคงทนมีระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยสูงขึ้นนะคะก็เลยคิดค้น ก็ใช้หลักทางสิ่งทออีกเช่นเดียวกันนะคะคล้ายคลึงกับเราศึกษาสมบัติทางด้านเส้นใยนะคะโดยการนำเส้นใยนะคะมาจัดเรียงตัว นะคะให้ดีขึ้น เสร็จแล้วก็ นำมาตีเกลียวนะคะนำมาตีเกลียวแล้วก็ปั่นเป็นเส้นด้ายโดยใช้ภูมิปัญญาของทาง ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเราเรียกว่าการดีดเส้นใยเพื่อให้เกิดการจัดเรียงตัวเสร็จแล้วก็เข้าเกลียวนะคะแล้วก็ใช้เครื่องมือที่ในการปั่นเส้นด้ายนะคะเราเรียกว่าหลา ค่ะแล้วก็ศึกษาโดยศึกษาว่า เส้นใยไผ่ 100% นะคะโดยแวรี่ปริมาณออกมาเป็น3ระดับก็คือแวรี่ใยไผ่ 100% ใยไผ่ 70% แล้วก็ใยไผ่ 50% นะคะก็จะเกิดเส้นด้ายขึ้นมาเป็น3ชนิดนะคะแล้วเราก็ลองมาตีเกลียวแล้วก็ทอเป็นผืนผ้านะคะก็จะได้ผืนผ้าออกมาทั้ง3ชนิดนะคะแล้วก็ศึกษาว่า เอามาขึ้นรูปนะคะเมื่อเทียบการขึ้นรูปแล้วทำเป็นชิ้นงานชิ้นรูปแบบไหนมีลักษณะการออกแบบเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ออกแบบให้ กระชับมือมากที่สุดนะคะระหว่างที่การใช้งานนะคะเราก็จะพบว่าใยไผ่ขัดผิวกาย 100% นะคะเป็นเส้นใยไผ่ขัดผิวกายที่มีคุณสมบัติเด่นที่สุด รองลงมาก็คือใยไผ่ 70% นะคะแล้วก็ 50% ตามลำดับ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอยากให้ผู้ชมนะได้เห็นกระบวนการสักนิดนึงว่าขั้นตอนเป็นไงบ้างนะฮะแล้วก็กระบวนการทำวิธีการแต่ละขั้นตอนนี้เป็นยังไงบางคนอาจจะมองไม่เห็นภาพเอ๊ะใยไผ่ ฉันทำจากตรงไหนยังไงนึกไม่ออกแล้วพอจะมาใช้เนี่ยจะใช้ยังไงเดี๋ยวสักครู่นึงครับเดี๋ยวให้พี่ปรีชานะฮะเดี๋ยวพาทัวร์โรงงานชมแต่ละขั้นตอนและผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ปรีชานั้น
ครับผม
นำเดินนำเลยครับ
ครับผม
ถึงตรงนี้เป็น
ครับเป็นขั้นตอนแรกในการเลือกคัดวัสดุนะฮะ
ครับ
จากไผ่นะฮะ แล้วก็มาตัด แล้วมันก็มาเจีย ด้านข้างนะฮะ ให้มัน พอจะเข้าเครื่องได้สะดวก
อ๋อครับ
ฮะ
นี่ที่บอกคือเป็นไผ่เขาเรียกไผ่
ตัวนี้เป็นลักษณะไผ่เลี้ยง
ครับ
ฮะ พอเสร็จแล้วก็เอามาเจีย พอเจียเสร็จขึ้นรูปเสร็จนะฮะก็ไปแช่น้ำ
อืม ก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คือกระบวนการเจียนี้จะมีกระบวนคือเราได้ท่อนยาวยาวมาใช่ไหมครับ
ครับผม ยาวๆมาก็มาตัดก่อน
มาตัด
ฮะมาตัดให้ ก็ได้ขนาดที่พอเหมาะที่กับการเข้าเครื่องของเราฮะเพราะเราก็มีประดิษฐ์เครื่องจักรขึ้นมาเองเนี่ย
ครับ อืมคือกระบวนการเจียก็คือเหมือนเจียจากเหมือนขั้นตอนตรงนี้ไหมครับที่
ครับผม เดี๋ยวทำให้ดู
ครับ
ตะลุนเกียร์นะ
ที่เมื่อสักครู่ที่เราเห็นนี่คือเป็นกระบวนการเจีย
ครับ เจียฮะเพื่อขึ้นรูปเพื่อจะให้การจัดการในเครื่องง่ายขึ้น พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จนะฮะก็เอามาแช่น้ำให้มันอ่อนนุ่มก่อน
ครับ
ฮะพออ่อนนุ่มเสร็จแล้วก็ไปเข้าเครื่องขูด
อืม
ไปเดี๋ยวพาไปดูเครื่องขูด
ครับผมได้ครับ
นี่เขาคิดเอง
อ๋อตัวนี้คิดเองตัวนี้คือเครื่อง
เครื่องขูด
ขูด
เยื่อไม้ไผ่
ครับ ครับผมตัวเครื่องคือจากที่กระบวนการเดิมที่เรามีการเจียแล้วก็ปอกเรียบร้อยแล้ววัดไซส์เรียบร้อยแล้วกระบวนการนี้คือเป็นเครื่อง
ฮะ ฮะ ขูด
ขูด
เอาสร้างเนื้อเยื่อ
ครับ
ให้มันมีความยาว แล้วก็ไม่ให้มันขาด เพราะเซลล์ของเขาเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับเหมือนกับเส้นผมผู้หญิงอะยาวๆนอนเรียงเรียงไว้อยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ในกระบวนการขูดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไม่ให้หนักเบาเกินไปให้มันสม่ำเสมอมันออกมาเส้นมันจะยาว
จริงๆเหมือนกระบวนการนี้เป็นเหมือนเครื่องไม้เครื่องมือชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมแต่มีการนำมาประยุกต์
โอ้แต่ก็เวลาคิดเนี่ยตอนนี้ดูมันธรรมดาแต่ตอนคิดจะทำครั้งแรกเนี่ย
<chuckles>
ยากมากๆนี่ก็ต้องคิดเอง
ครับ
คิดเองประดิษฐ์เองอะไรเอง เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องสิทธิบัตร
ครับ
กระบวนการ process ในการจดสิทธิบัตรเนี่ยบางทีเรา ก็ปรึกษาใครมากไม่ได้
อืม
เมื่อเรามีของดีแล้วต้องพวกเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ต้องมาคิดเองทำเอง นี่ก็ทำเองหมด
ครับ ก็จะมีการปอกเนี่ยอย่างที่บอกคือเราใช้ความ ขนาดเท่าไหร่ครับความหนาขนาดที่
ก็ มันจะมี ไม่หนามากไปไม่บางมากไปเพราะถ้าหนามากไปมันจะกลายเป็นตอก
ครับ
มันจะแข็ง ถ้าบางมากไปมันจะหลุดลุ่ยมันจะมีความพอเหมาะของมัน
อืม แล้วตัวที่เรามาเหมือนปอกตัวเนี้ยครับเราใช้ลึกขนาดไหนครับตัวนี้
ประมาณ 5-60% ของ ผิวไม้ของเนื้อไม้
ตัวนี้คือเครื่องทำหน้าที่คือเหมือนปอกไปเรื่อยๆแต่ก็จะมีคนคอยดูคอยควบคุมอีกทีหนึ่ง
คอยควบคุมอยู่ ครับผม
ว่าจะต้อง ต้องเปลี่ยนข้างสลับข้างยังไงบ้าง
แค่ไหนถึงจะพอ
กลับ ก็คือยังใช้กระบวนการของคนที่ควบคุมการทำงานอยู่
ใช่ เพราะถ้าลึกเกินไปมันจะใยมันจะเปราะ
ครับ
ขาดง่าย ใยมันจะต้องแบบเหนียวลักษณะเนี้ยเหนียว
เพราะส่วนมากเนี่ย ถ้า ชาวบ้านหรือคนที่ทำงานจริงๆเนี่ยมีสัมผัสกับไผ่เนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเราทำตอกเหมือนปอกยังไงเนี่ยเรารู้กระบวนการแล้วแต่ว่าเหมือนบางทีเราก็มีการแบบ เหมือน ทำตอกที่แบบว่าฝนเอาใยออก เนี่ยก็มีเหมือนว่าแต่อาจจะไม่ได้เป็นกระบวนการแบบนี้
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะ ของแนวคิดนั้นบางทีถ้าเป็นลักษณะ เหมือนกับการวางมีด ถ้าวางมีดมันมีการวางหลายลักษณะ
ครับ
ถ้าวางย้อนหน้าปุ๊บมันจะกลายเป็นตอก
เป็นตอก
แต่ผมเนี่ยบางทีว่ามันก็ว่าทดลองผิดลองถูกผมก็วาง มันใช้เทคนิคการวางมีด
อืม
คือมันจะได้ใยที่มีนุ่ม เหนียว
และเป็นภาษาแบบผสานกันยาว
ใช่ มันเหมือนก็มันออกมามันเหมือนกับ เหมือนปลาหมึก ที่บดแล้ว
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างจะเป็น <laughs> เคล็ดลับ
เป็นเคล็ดลับนิดนึงของการทำของใยตัวนี้
ใช่ ใช่ ครับผม
ถือว่าเป็น ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งของการที่ก่อนจะได้ตัวนี้ออกมา
ใช่เพราะถ้าวางมีดไม่ดีมันก็จะกลายเป็นตอกเป็นแข็งเป็นเสี้ยน
ครับ อืม
มันก็ไม่เหมาะกับการทำ ใยกัดผิว
วางใบมีดผิดก็จะได้ไม่ยาว
ใช่มันจะสั้นแล้วก็เปราะแล้วก็เปื่
อืม ครับ
อยขาดง่าย
ครับ
อันนี้เรื่องนี้เราจดสิทธิบัตรอยู่
ครับผมเอาละเนี่ยเราได้ตรงกระบวนการตัวนี้ออกมาแล้วนะคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของอะไรครับ
ก็เอาไปหมัก
เป็นขั้นตอนของหมักเดี๋ยวเราตามไปดูว่ากระบวนการหมักวิธีการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามกันไปเลยครับ
พวกนี้ ครับผม
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปดูกระบวนการเรื่องของการเจียเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วิธีการเขาเรียกการขูด
ขูด ขูดเอาเนื้อเยื่อ
ครับ
ฮะ พอขูดได้เนื้อเยื่อปุ๊บเราก็มาถึงกระบวนการการหมัก
การหมัก
การนวดฮะ
อืม
ของผลิตภัณฑ์แล้วก็เอามา พอนวดได้ที่ปุ๊บก็มาเข้าเครื่องเย็บ
ครับ
เครื่องทอเครื่องเย็บ ซึ่งจะมีอีกโรงหนึ่ง ซึ่งแยกกันผลิต
ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเหมือนไผ่เหมือนถ้าคนทำตอกทำเกี่ยวกับไม้ไผ่เนี่ยก่อนใช้งานเขาต้องมีการแช่ก่อนนะเหมือนผมใช้ถ้าตามจังหวัดเนี่ยผมก็มีการเคยใช้เคยทำตอกเนี่ยพอทำตอกเสร็จปุ๊บแช่น้ำ
ก็ แช่น้ำ
ให้เหนียวก่อนเขาบอกอย่างงี้
มันจะมีความเหนียว
อันนี้คือกระบวนการแนวคิดเดียวกันไหมครับ
แนวคิดเดียวกันนะ
เราใช้แนวคิดเดียวกันในการทำเหมือนเป็นการเซตตัวของเครื่องเหมือนวัตถุดิบก่อน
ครับผม ก็คือเราพยายามจะนวดให้อ่อนนุ่ม
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันแข็งปุ๊บเนี่ยมันก็จะแตกหัก
อืม
ถ้ามันอ่อนนุ่มมันก็จะนิ่ม
ครับ
มันจะนิ่มเราจะนวดจน ได้ ในกรณีความเหมาะสมที่เราต้องการมันจะมีความเหมาะสมอยู่
ครับ อืมครับผมพอได้กระบวนการนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไป ผึ่งให้แห้งอะไรเงี้ย
ไปตากแห้งพอตากแห้งแล้วก็เข้าเครื่องเย็บ
สู่กระบวนการของการทำผลิตภัณฑ์ละนะครับว่าเป็นกระบวนการทำผลิตภัณฑ์ในส่วนไหนบ้าง
ก็มีตัวใยไผ่ขัดผิว
ครับ
ใยไผ่ขัดหน้านวดหน้าแล้วก็เอาใยไผ่มาทำเป็นผสมสบู่
อืม
ใยไผ่ถูหลัง
ครับ
มี 3-4 ผลิตภัณฑ์ครับ
ผลิตภัณฑ์เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรกันบ้างเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าครับผม